ตัวยา Biostimulator ที่ช่วยในการกระตุ้นคอลลาเจนให้หลุมสิวเนี่ยมันเต็มได้ดีขึ้น ฟูขึ้น และประสบความสำเร็จในการรักษามากขึ้นนะครับ ที่ DSK เนี่ยก็ได้เลือกตัวพ่อตัวแม่ 2 ตัวเนี่ยมาใช้ที่คลินิกของเราก็คือ Sculptra และ Radiesse ซึ่งถือเป็น Biostimulator 2 ตัวที่ดีที่สุด แล้วก็ดังที่สุดในปัจจุบันนะครับ ต้องบอกว่าปีนี้เป็นปีทองของคนเป็นหลุมสิวเลยนะครับพอได้มีการรักษาใหม่เนี่ยเข้ามาในประเทศไทย คือตัวยา Biostimulator ที่ช่วยในการกระตุ้นคอลลาเจนให้หลุมสิวเนี่ยมันเต็มได้ดีขึ้น ฟูขึ้น และประสบความสำเร็จในการรักษามากขึ้นนะครับ ต่างประเทศเนี่ยเขามีใช้มาเกือบ 20 ปีแล้วนะครับ แต่ในขณะที่ประเทศไทยเนี่ยปีนี้เป็นปีแรกเลยที่ยาในกลุ่มนี้ได้เข้ามาครับ ซึ่งที่ DSK เนี่ยก็ได้เลือกตัวพ่อตัวแม่ 2 ตัวเนี่ยมาใช้ที่คลินิกของเราก็คือ Sculptra และ Radiesse ซึ่งถือเป็น Biostimulator 2 ตัวที่ดีที่สุด แล้วก็ดังที่สุดในปัจจุบันนะครับ ยา 2 ตัวนี้กลไกการออกฤทธิ์ของมันเนี่ยคือการไปกระตุ้นตัวเซลล์ไฟโบรบลาสต์ให้เกิดการสร้างคอลลาเจนมากขึ้น โดยหากไม่มีหลุมสิวเนี่ยคอลลาเจนที่มากขึ้นเนี่ยก็จะทำให้ผิวหนังมันหนาขึ้นขมับที่ตอบเต็มขึ้น แก้มที่ตอบเนี่ยดูเต็มขึ้นได้นะครับ แต่สำหรับคนเป็นหลุมสิวแล้ว ยา 2 ตัวนี้จะทำให้เนื้อเยื่อที่สร้างที่หลุมสิวเนี่ยเติมเต็มได้ดีมากขึ้น เร็วมากขึ้น ถ้าใครเคยรักษาหลุมสิวมานานๆเนี่ยจะรู้ใช่ไหมครับว่าไม่ว่าเราเนี่ยจะมีเลเซอร์ที่ดีขนาดไหนเนี่ยสุดท้ายเนี่ยการกระตุ้นในแต่ละครั้งเนี่ยมันจะกระตุ้นได้จำกัด และปลายทางเนี่ยมันจะเริ่มถึงทางตันที่ทำให้การกระตุ้นเนี่ยมันเริ่มดีขึ้นช้ามากๆ Biostimulator เช่น Sculptra และ Radiesse เนี่ยจะมาทำลายข้อจำกัดนั้นครับ โดยทำให้การกระตุ้นคอลลาเจนต่อ 1 ครั้งได้มากขึ้น สามารถทำให้หลุมสิวเนี่ยฟูและเต็มได้มากขึ้น โดยปกติเนี่ยเรามักใช้ Sculptra และ Radiesse เนี่ยคู่กับการตัดผังผืดครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีการเติมตัวยาไปทำให้เนื้อเยื่อใต้หลุมสิวเนี่ยมีการเติมเต็มขึ้น โดยไม่มีผังผืดเนี่ยรัดตัว โดยขณะเดียวกันการรักษาหลุมสิวที่ดีเนี่ยไม่ได้มีเทคนิคใดเทคนิคหนึ่งที่ดีที่สุดสำหรับหลุมสิวใช่ไหมครับ ดังนั้นเนี่ยเราเนี่ยจึงมักใช้ Biostimulator อย่าง Sculptra กับ Radiesse เนี่ยควบคู่กับการทำเลเซอร์ เช่น Potenza เช่น Picosecond Laser เช่น Infini นะครับ เราใช้เลเซอร์ควบคู่การตัดผังผืดแล้วก็การเติมตัวยา Radiesse เนี่ยทำให้หลุมสิวเนี่ยมันสามารถกระตุ้นได้เต็มขึ้นเร็วขึ้น แล้วปลายทางของมันเนี่ยจะเป็นผิวหน้าที่เรียบเนียนมากขึ้นครับสำหรับการใช้ยากลุ่มนี้ในการรักษาหลุมสิวนะครับจำเป็นที่จะต้องใช้เทคนิคพิเศษนะครับแล้วก็ต้องผ่านการวิเคราะห์หลุมสิวก่อนว่าหลุมของเราเนี่ยเหมาะกับยากลุ่มนี้จริง ๆ วางแผนทั้งการใช้เลเซอร์การตัดผังผืดและการใช้ตัวยาเนี่ยร่วมกันในระยะยาว หากใครนะครับสนใจอยากปรึกษาว่าหลุมสิวของเราเนี่ยเหมาะหรือเปล่ากับเทคนิคนี้ หรือควรใช้เทคนิคไหนเพื่อดีที่สุด สามารถเข้ามาที่ DSK ได้เลยนะครับเราเนี่ยเป็น Scar Excellence Center คือเราเนี่ยมีทีมแพทย์ที่เชี่ยวชาญด้านหลุมสิวจริง ๆ ประกอบกับมีเครื่องมือที่เหมาะกับหลุมสิวทุกประเภทนะครับที่สำคัญอย่าลืมนะครับไม่มีเทคนิคเดียวที่ดีกับหลุมสิวทุกประเภทที่ DSK เนี่ยเราจึงต้องรวมหลายเทคนิคเข้ามา และให้คุณหมอเนี่ยเป็นคน custom เทคนิคให้เหมาะกับเราที่สุด และได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดครับหากใครมีคำถามนะครับที่สงสัยเพิ่มเติมทั้งเกี่ยวกับการรักษาหลุมสิวการปรับรูปหน้า รวมถึงการใช้ Biostimulator กับหลุมสิว สามารถคอมเมนต์มาถามกันได้เลย หรือถ้าใครเนี่ยสนใจมาปรึกษากับทีมแพทย์ DSK เนี่ยสามารถมาปรึกษาคุณหมอได้ทุกคนเลยนะครับ ทุกคนเนี่ยถูกคัดมาแล้วจริงๆ ว่ามีความเชี่ยวชาญในเรื่องของการรักษาหลุมสิวครับ สนใจแอดไลน์นัดคิวปรึกษากับคุณหมอได้เลยครับ